oneD
สนุกฟรีดีทุกวัน
สนุกฟรีดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
คุณผู้ชมค่ะมาดูชีวิตของแซมมี่เคาวเวลล์กันบ้าง
โอ
เธอ้บอกอย่างนี้เลยนะตั้งแต่รับละครสายรุ้งที่ร่วมมือกันกับเชนสองห้าหกหนึ่งแล้วก็ช่องวันสามสิบเอ็ดนี่คือชีวิตไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
ฮะ ครับ ไม่เหมือนสิคุณก็เป็นแบบ alcoholic อ่ะเป็นแบบซึมเศร้า
โอ้
ชีวิตมันจะเหมือนเดิมได้ยังไงอ่ะ
มีปัญหากับแม่มีปัญหากับพระเอกอะไรเงี้ยคุณคือบทบาทเมทินีในเรื่องนี่คือหนักมากนะถ้าเป็นคนคนหนึ่งเจอขนาดนี้เอาไงอะคุณคือจุดนี้แหละแซมมี่ก็เลยบอกใช่ค่ะพี่มันเป็นเรื่องไกลตัวหนูมากแล้วมันเป็นครั้งแรกเลยที่จะต้องมาถ่ายทอดพฤติกรรมคนที่เป็น
โอ้ ฮะ
alcoholic หรือว่าติดแอลกอฮอล์แบบหนักๆแล้วก็พ่วงซึมเศร้าเข้าไปอีกอะคุณผู้ชมตอนแรกแซมมี่บอกว่าหนูตื้อมากค่ะ
เออเฟ้งเลยนะ
พอรู้ว่าแบบรับบทเนี้ยหนูตื้อไม่รู้ว่าจะเล่นแบบไหนดีแต่สุดท้ายผ่านไปได้เพราะว่าได้รับคำแนะนำจากครูสอนการแสดงค่ะ
ก็คือเอาจริงๆอะตอนแรกอะค่ะก่อนที่จะได้เวิร์กช็อปก็ยังนึกภาพว่าเราจะเล่นออกมามันเป็นยังไงแล้วคือมันไม่ได้ใกล้เคียงกับชีวิตเลยพอได้เวิร์กช็อปของครูเขาจะมีวิธีการสอนที่แบบทำให้เราเข้าใจได้ง่ายขึ้นเหมือนวิธีการเปรียบเทียบหรืออะไรเงี้ยเราก็เลยอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองทางภาษากายมันก็จะออกมาเองโดยที่เราไม่ต้องไปคิดว่าเราจะต้องทำอะไรอะไรเงี้ยบวกกับพี่โอเขาค่อนข้างที่จะฟรีให้เราแบบมีอิสระให้เราในการแสดงอะไรก็ก็ดีค่ะ
โหคุณผู้ชมคือยิ่งดูแต่ละวันของสายรุ้งอ่ะยิ่งรู้เลยว่าบทบาทเนี้ยเล่นยากคิว
ใช่
คือมันเป็นทั้งความรู้สึกผิดที่อยู่ข้างในที่คิดว่าตัวเองทำให้พระเอกตาย
อืม ทั้งหมดมันมาจาก emotional ข้างในหมดเลยอ่ะ
จริงแล้วทุกครั้งที่เล่นน่ะนี่มองสายตาแซมมี่นะว่าคือแบบโหแซมมี่เก่งอ่ะ
เออ ฮะ เก่ง
เก่งมากจริงๆที่เล่นแล้วแบบเราเชื่อแล้วรักคนคนหนึ่งแล้วก็เหมือนกับใจลึกๆก็เชื่อแล้วนะว่าพี่ป้องเนี่ยแหละก็คือพี่ภาคในตอนเด็กๆแต่เขาไม่ยอมรับสักที
ครับ อืม
ว่าตัวเองอ่ะใช่นะคะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมขาการที่เล่นบทบาทที่มันยากแบบนี้เนี่ยครูสอนการแสดงเขาแนะนำแซมมี่ว่าอะไรรู้ไหม
พี่พันกล้ามากเลยนะคะ นี่ขนาดเห็นคนถ่ายรูปเยอะขนาดนี้ยังทำแบบนี้อยู่เลยค่ะ
ทำให้เขาเห็นว่าเขาไม่ได้ชนะคุณอยู่
ให้พบจิตแพทย์เอาไว้เลยนะ
ถึงแม้ฉันจะไม่ได้เป็นพี่สาวเขาอีกต่อไปแล้ว
เข้าใจเลยอ่ะเพราะว่ามันเป็นบทที่ไกลตัวแล้วพอเขาฝัง character ลงไปในตัวเขาเองเนี่ย
แต่ยังไงเขาก็เป็นน้องเมย์ของ
กลัว
ใช่
ฉันเสมอ
จะถอดไม่ได้แล้วมันจะมาในชีวิตจริงไง
นักแสดงหลายคนเป็นแบบนี้มันถอดบทบาทการแสดงออกไม่ได้นะคะครูเขาก็เลยบอกว่าเออพบจิตแพทย์เอาไว้ก่อนก็ดีนะลูกนะเพราะฉะนั้นไปให้กำลังใจเธอนะคุณผู้ชมมันคือความทุ่มเทในการแสดงอย่างหนักของนักแสดงคนหนึ่งจริงๆในละครสายรุ้งนะคะคืนนี้สองทุ่มครึ่งค่ะ
ใช่